สวัสดีครับเพื่อนๆมือใหม่นะครับในคลิปนี้ครูป๊อกจะมาแนะนำเพื่อนๆมือใหม่นะครับฝึกเดินหน้าถอยหลังตรงนะก็เดี๋ยวครูจะให้น้องโฟมนะครับฝึกเดินหน้าและถอยหลังนะครับท่านี้เป็นพื้นฐานเบื้องต้นเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะฝึกขับรถนะเพราะว่าเป็นการฝึกบังคับรถให้เดินหน้าตรงๆนะครับและถอยหลังตรงๆนะครับการเดินหน้าตรงๆทำยังไงนะครับก็คือเราจะต้องเดินหน้าให้รถเราอยู่ในเลนของเราให้ได้มากที่สุดเลยนะครับแต่ว่า ในการทำตอนนี้ ครูจะให้น้องโฟมเนี่ยขับเดินหน้าโดยที่ไม่ให้ชนเสาต้นซ้ายกับเสาต้นขวา นะครับ เสาต้นซ้ายที่ครูตั้งไว้สี่ต้นนะครูเปรียบเทียบเหมือนกับว่ามีรถจอดอยู่ทางด้านซ้ายสี่คัน นะครับเสาต้นที่หนึ่งก็รถคันที่หนึ่งเสาต้นสองคันที่สองเสาต้นสามคันที่สามเสาต้นทางซ้าย ต้นที่สี่คือคันที่สี่ ส่วนเสาต้นขวา นะครับก็มีสี่ต้นเหมือนกันก็เปรียบเหมือนกับว่ารถที่จอดอยู่ทางด้านขวานะครับมีอยู่สี่คัน นะครับคือหนูขับเข้าไปในซอยตอกซอกซอยตามหมู่บ้านมีรถจอดทางซ้ายทางขวาอยู่ จะทำยังไงที่จะไม่ให้ชน รถทางซ้ายขวานะเสาต้นขวาก็คือรถคันที่หนึ่งใช่ไหมครับต้นแรกนะเสาต้นขวาคันที่สองก็คือรถคันที่สองเสาต้นขวาต้นที่สามคือคันที่สามและเสาต้นขวาต้นที่สี่คือรถคันที่สี่ ถ้า ขับ ตรงๆสิ่งที่จะเฉี่ยวชน กัน ได้ง่ายก็คือกระจก นะครับถ้าน้องโฟมหรือเพื่อนๆมือใหม่เห็นว่าช่องกว้างพอที่จะขับผ่านไปได้ ก็ไม่ต้องไปหุบกระจก มองข้างด้านซ้ายด้านขวา นะครับแต่ถ้า คิดว่าแคบมากๆเลย กระจกมองข้างด้านซ้ายหรือด้านขวาเราต้องหุบ เพื่อที่จะให้ผ่านไปโดยที่ไม่ ชนกันนะครับโอเคนะแต่ว่าสมมุติตอนนี้เราคิดว่าผ่านไปได้ นะครับนี่คือสถานการณ์ที่หนึ่งนะก็คือเสาต้นซ้ายต้นขวาเหมือนกับอะไรครับรถที่จอดอยู่ฝั่งซ้ายขวานะ สถานการณ์ที่สองก็คือ เสาต้นซ้ายอาจจะเหมือนกับฟุตบาทนะครับที่เราขับตามท้องถนนน่ะถูกไหมถ้า เราขับตามท้องถนนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะอยู่เลนไหนก็แล้วแต่นะต้องพยายามให้อยู่ในเลนของเราให้ได้มากที่สุดเลยนะครับถ้าขับอยู่เลนซ้ายก็ต้องระวังฟุตบาทด้านซ้ายถูกไหมเพราะฉะนั้นเสาต้นซ้ายก็เหมือนกับฟุตบาทด้านซ้ายเสาต้นขวาก็เหมือนกับเส้นที่อยู่ทางด้านขวานั่นคือเส้นที่แบ่งเลน นะครับ ก็ต้องขับให้อยู่ในเลนของเราให้ได้ถูกไหมนะครับเสาก็ยังเปรียบเหมือนกับอะไรอีกเสาก็ยังเปรียบเหมือนกับคนก็ได้เสาต้นซ้ายเหมือนกับคนรอที่อยู่ทางด้านซ้ายรอข้ามถนน เสาต้นขวาก็คือคนที่รออยู่กลางถนน นะครับถ้าเราไม่ ถ้าคนที่ยังไม่ข้ามสมมติคนเราคนจะยังไม่ข้ามเราก็ต้องขับผ่านไปไม่ให้ชนคนที่อยู่ตรง กลางถนนนะครับนี่คือเสาต้นขวานะแต่ถ้าทางที่ดี เราให้คนข้ามถนน ดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยนะโอเค เสาต้นซ้ายยังเปลี่ยนเหมือนอะไรอีกเหมือนกับ ถังขยะก็ได้เหมือนกับเสาไฟฟ้าก็ได้เหมือนกับต้นไม้ก็ได้นี่คือเสาต้นซ้ายเสาต้นขวายังเปลี่ยนเหมือนกับอะไรอีก รถที่วิ่งสวนมาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นเลยว่า เสาต้นซ้ายขวาเนี่ยเปรียบได้อะไรหลายๆอย่างเลยจึงเป็นการฝึก สำหรับมือใหม่ ที่จะมาเริ่มต้นขับรถนะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำการ ขับเดินหน้ากันเลยนะก็ตอนนี้รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ใช่ไหมครับ P ก็คือพักนะ น้องโฟมเหยียบเบรกลงไปนะครับอ่าเหยียบเบรกลงไปก็เกือบจะสุดไม่ต้องไปสุดเท้าจนแน่นมากเลยนะครับเหยียบไปประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอ นะครับแต่ถ้าเราเหยียบแค่ครึ่งหนึ่งเหยียบเบรกลงไปครึ่งหนึ่งประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางทีเราเปลี่ยนจากเกียร์ P นะมาเป็นเกียร์ D เนี่ยรถอาจจะขยับ โอเคเหยียบไปประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้โอเคแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเกียร์ D ได้ อ่ารถขยับไหม ไม่รถไม่ได้ขยับใช่ไหมโอเคตอนนี้เราเข้าเกียร์ D แล้วดูจากตรงนี้ เห็นไหมอันนี้ที่เราปัดตรงนี้ใช่ไหมครับรถเกียร์ออโต้จะบอกสถานะเลยว่าเราเข้าเกียร์อะไรอยู่นะ โอเคเวลาน้องโฟมปล่อยรถนะครับให้น้องโฟมค่อยๆปล่อยเท้า ขวานะโดยการยกปลายเท้าขึ้นมาอย่างช้าๆช้าๆนะโอเคดีมากครับช้าๆนะอ่าตอนนี้อ่าถูกต้องแสดงว่า เมื่อกี้ ล้อไม่ตรงใช่ไหมครับพอน้องโฟมปล่อยเบรกปุ๊บรถเอียงไปทางไหน
ทางขวา
แสดงว่าล้อบิดขวาไปหนึ่งรอบนะครับก็ต้องคืนกลับมาทางด้าน
ซ้าย
ซ้ายหนึ่งรอบอย่างนี้เขาเรียกว่าพวงมาลัยตรงนะครับล้อตรงแล้วใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรตอนนี้หน้ารถเราเอียงขวาไปนิดนึงใช่ไหมครับอ่ะปล่อยรถไหลช้าๆครับนั้นเมื่อหน้ารถเราเอียงขวาน้องโฟมต้องหัก อ่ะปล่อยรถไหลช้าๆพร้อมกับหักซ้ายนะครับโอเคค่อยๆหักเข้ามานะครับให้รถอยู่ใน
ซ้าย
ช่องตรงนี้นะโอเคโอเคเวลาขับเดินหน้านะครับ ถ้าเป็นรถเก๋งนะฝากระโปรงด้านหน้าเราอาจจะมองไม่เห็นนะครับให้น้องโฟมมองมุมตรงนี้
ค่ะ
ให้มองไปเป็นแนวเส้นตรงนะอย่าให้มุมตรงนี้ที่เรามองไปเป็นเส้นตรงเนี่ยชิดไปทางซ้ายถ้าชิดไปทางซ้ายเนี่ยอาจจะชนเสาได้
ค่ะ
นะครับส่วนทางด้านขวานะน้องโฟมก็มองมุมตรงนี้นะครับกระจกนี้นะครับครูจะเรียกว่ากระจกบังลม
ค่ะ
นะครับมุมด้านล่างนะครับมุมด้านล่างขวา มอง เป็นแนวเป็นเส้นตรงนะครับอย่าให้มันเอียงไปทางขวาถ้าเอียงไปทางขวาก็แสดงว่า หน้ารถเราจะชนเสาทางขวานะอ่ะปล่อยเบรกช้าๆครับ จะได้มองข้างหน้าเป็นหลักนะอ่าน้องโฟมมองซ้ายทีนะครับมองขวาทีนะช้าๆมองซ้ายที
ค่ะ
นะครับสิ่งสำคัญคือรถต้องช้าตอนนี้เห็นไหมจะเห็นว่า ทางซ้ายใกล้แล้วไหมอ่ะใกล้แล้วแสดงว่ารถเอียงซ้ายแล้วหนูต้องหัก
ทางขวา
อ่าถูกต้องครับใช้มือจับตรงตำแหน่งเก้ากับสามหมุนแบบนี้เขาเรียกว่าหมุนแบบ fix hand นะ
ค่ะ
ขยับพวงมาลัยนิดหน่อยนะครับมือเราไม่ต้องไปเปลี่ยนตำแหน่งโอเคนะเอาตอนนี้น้องโฟมมองกระจกขวาครับ
ค่ะ
ท้ายรถพ้นเสาต้นสุดท้ายยัง
พ้นแล้วค่ะ
อ่าพ้นแล้วหยุดโอเคนะครับอ่าเข้าเกียร์ N ก่อน N คือเกียร์ว่างนะครับอ่าดึงเบรกมือครับ ไม่ต้องกดปุ่มนะโอเคเดี๋ยวครูจะให้น้องโฟมถอยหลัง แต่พวกกระจกข้างนี้ลงนะ สมมติเหตุการณ์ว่าน้องโฟมขับเข้าไปในซอยเข้าไปในหมู่บ้านที่ไหนก็แล้วแต่นะบังเอิญเขาบอกว่าซอยตัน ไม่มีที่กลับรถ น้องโฟมก็ต้อง
ถอย
ถอยถูกต้องตอนถอยหลังนะครับ เมื่อกี้เราขับผ่านมามีรถจอดอยู่กี่คันก็แล้วแต่มีถังขยะมีต้นไม้มีเสาไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่หนูก็ต้องขับ ถอยหลังลงไปโดยที่ไม่ให้ชนสิ่งกีดขวางนะครับที่อยู่ทางด้านหลังนะในความหมายทางด้านหลังก็คือหลังด้านซ้ายกับหลังด้านไหน
ขวา
ใช่หลังด้านซ้ายกับหลังด้านขวาใช่ไหมโอเคเวลาน้องโฟมถอยหลังนะครับ
ค่ะ
น้องโฟมมองด้ามจับประตูเห็นไหมเห็นด้ามจับประตูอันหลังนะ
ค่ะ
มองด้ามจับประตูอันหลังนะครับเพราะเราไม่สามารถเห็นท้ายรถได้รถเก๋งเนี่ยนะครับ ท้ายรถเก๋งนะครับ อ่า โดยส่วนมากเลยท้ายรถเก๋งเนี่ยเขาจะ เว้าเข้ามานะครับไม่ว่าจะทางซ้ายทางขวานะจะเว้าเข้ามานะครับเราไม่สามารถมองเห็นท้ายรถได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นรถเก๋งเรามองอะไร ด้ามจับประตูอันหลัง แต่ถ้าเป็นรถกระบะสมมุตินะครับเพื่อนๆขับรถกระบะนะ ถ้าเป็นรถกระบะเนี่ยทรงของท้ายกระบะนี่จะเป็นทรงเหลี่ยมเลยถ้าเป็นรถกระบะเนี่ยเราสามารถมองมุมได้เลยครับมุมด้านขวาของท้ายกระบะมุมด้านซ้ายของท้ายกระบะได้เลย แต่รถเก๋งเรามองไม่เห็นท้ายของรถเก๋งเราก็มอง ด้ามจับประตูหลังนะเพราะเวลาน้อง โฟมถอยหลังนะครับให้มองด้ามจับประตูหลังนะครับ มองไปที่เสาต้นสุดท้ายเลย นะครับแล้วก็มองช่องว่างนะระหว่าง แนว ข้างรถเนี่ยทางด้านซ้ายนะครับ กับแนวเสานะครับหรือแนวกรวยก็ได้นะครับให้พื้นข้างล่างเนี่ยนะครับเท่ากันตลอดทาง ถ้าพื้นข้างล่างนะช่องว่างเท่ากันตลอดทางแสดงว่ารถตรง รถขนานกับแนวเสารถขนานกับแนวกรวยแล้วนะครับแต่เราจะไม่มองเสาหรือกรวยที่อยู่ใกล้ท้ายรถเรานะ ให้มองไปที่ ต้นที่อยู่อะไรไกลสุดเลย
อือฮึ
นะครับให้ช่องว่าง ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ทำไมการ
ใช่นะ
เท่ากันเท่ากันนะครับโอเคนะอ่ะเหยียบเบรกครับแล้วก็เข้าเกียร์
ค่ะ
อาร์ ถอยหลัง อ่าพอเข้าเกียร์ปุ๊บอ่านะครับเบรกมือนั้นดึงขึ้นมานิดนึงแล้วกดปุ่มถูกต้องอ่า ถอยหลังนะครับ อ่าปล่อยเบรกนะครับน้องโฟมมองซ้ายที นะครับเดี๋ยวครูเอากระจกลงเห็นได้ชัดใช่ไหมอ่าถ้าถ้าถ้าเรานำกระจกขึ้นมาถ้าฟิล์มรถของเพื่อนๆดำนะ นำกระจกขึ้นมาเนี่ยแล้วเห็นว่ามองยากนะครับ ก็ให้นำกระจก ลงนะครับจะได้มองได้ชัดเจนขึ้นนะมองซ้ายแล้วมองไหนครับ
มองขวา
ถูกต้องนะครับ
ทางนี้เยอะกว่าค่ะ
อ่าด้านที่เยอะกว่านะครับด้านที่เยอะกว่าคือด้านที่กว้างก็คือด้านที่ปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่มองด้านที่เยอะกว่าหรือด้านที่กว้างเราต้องมองด้านที่แคบ
อืม ค่ะ
นั่นก็หมายความว่าด้านที่แคบคือด้านที่อันตราย แล้วก็หักด้านไหนครับ
หักขวา
อ่าหักขวาครับอ่าถ้าเอียงไปนิดนึงแล้วก็หักนิดนึง โอเค แล้วปล่อยรถไหลนะสมมติว่าเอียงไปสามเซนก็หักสามเซนอ่าพอรถตรงคืนกลับดีมากเลย แล้วก็มองเปรียบเทียบซ้ายทีแล้วอะไรครับ
ขวา
อ่าซ้ายทีขวาทีอ่ามองซ้ายทีขวาทีนะ เพื่อให้รถอยู่ตรงกลางนะครับ มองซ้ายทีขวาทีนะ โดยมองไปที่ต้นสุดท้ายนะครับ
ข้างสุดท้าย
ต้นสุดท้ายด้านซ้ายนะครับ กับต้นสุดท้ายด้านไหนครับ
ข้างขวา
ขวาถ้าเท่ากันดีแล้วพวงมาลัยก็ ตรงเลย มือก็นิ่งเลยในตำแหน่งที่เก้านาฬิกากับสามนาฬิกานะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค อ่าช้าๆนะครับอ่าถอยนะครับ ให้หน้ารถเราพ้นนะครับ พ้นเอาให้เห็นฐานกรวยเลยอ่าถอยครับถอย
เป็นทางกล้วย
อ่าโอเคนะครับ นี่ก็คือการฝึกบังคับรถเดินหน้าและถอยหลังให้ ตรงมีประโยชน์มากเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะ โอเคทำกันอีกนะอ่ะครับเหยียบเบรกเข้าเกียร์ดี อ่าปล่อยรถไหลครับ อ่ามองซ้ายทีมองขวาที มองซ้ายทีมองขวาที อ่ามองซ้ายทีนะ ขับรถเดินหน้านะครับ น้องโฟมนะ เราไม่ต้องไปมองกระจกเพื่อเช็คว่ารถอยู่ตรงกลางไหมนะครับ ครูอยากที่จะให้ฝึกเน้นมองข้างหน้าไว้ นะครับ ตอนนี้หน้ารถเอียงซ้ายไปนิดนึงหักขวาครับ ขวานิดนึง โอเคโอเครถตรงคืนกลับดีมากครับ อ่าท้ายพ้นยาง
พ้นแล้วค่ะ
อ่าพ้นแล้วหยุด อ่าเข้าเกียร์ถอยหลังอ่า โอเคครับถอยหลังนะ มองซ้ายทีมองขวาที
ค่ะ
ปล่อยรถไหล มองซ้ายทีมองขวาที อ่าช้าๆมองซ้ายทีมองขวาทีนะมองขวาทีนะเห็นไหมเริ่มเห็นไหมรถเริ่มเอียงไหนแล้ว
ค่ะ
เอียงขวาใช่ไหม
เอียงขวาค่ะ
บางครั้งเราอาจจะมองซ้ายมากไปนิดนึง
ค่ะ
นะครับ รถเลยอาจจะเอียงขวาเพราะนั้นเวลาถอยหลังนะมองซ้ายขวาสลับกันโอเคตอนนี้รถเอียงไหนครับ
เอียง
เอียงขวาแสดงว่าอันตรายอยู่ด้าน
ขวา
เอียงขวามองขวาโอเคแล้วหักซ้ายครับอ่าโอเคนะ อ่าหักเรื่อยๆครับหักอีกนิดนึงไม่พอหักอีกนิดนึงโอเค ถ้ารถตรงแล้วคืนพวงมาลัยกลับถูกต้อง ซ้ายทีขวาทีพยายามให้รถอยู่ตรง กลาง
ค่ะ
ครับ ท่านี้เป็นพื้นฐานในการจะฝึกท่าต่อๆไปไม่ว่าจะการขับรถเดินหน้าจอดเทียบฟุตบาท ถอยหลัง เทียบฟุตบาทข้างทางหรือแม้กระทั่งถอยเข้าซอง นะครับท่านี้มีประโยชน์มากเลยนะครับเพราะว่าถ้าน้องโฟมนะครับมองหน้ารถออกนะครับว่าตอนนี้หน้ารถเอียงซ้าย ตอนนี้หน้ารถเอียงขวาถ้ามองออกแล้วก็แก้สถานการณ์ได้ง่ายตอนนี้กำลังถอยหลังอยู่ท้ายรถเอียงซ้าย จะทำยังไงท้ายรถเอียงขวาจะทำยังไงนะครับนี่ท่านี้นะถ้าฝึกไว้เยอะๆฝึกแม่นๆนะครับ ท่าอื่นๆก็จะง่ายขึ้นโอเคขออีกรอบนึงครับน้องโฟมอ่ะเหยียบเบรกนะ อาจจะนำเบรกมือลงก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเข้าเกียร์ D ได้ทุกครั้งเวลาเปลี่ยนเกียร์ อ่าต้องดูที่หน้าปัดด้วยดียัง ดีแล้วนะอันนี้สำคัญนะครับเราจะได้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างถูกต้องโอเคขออีกหนึ่งรอบ มองซ้ายทีเน้นมองข้างหน้าเป็นหลักนะครับเน้นมองข้างหน้าเป็นหลัก นะครับสมมุติว่าเหตุการณ์จริงๆมีรถจอดอยู่ซ้ายขวาจะขับผ่านยังไงที่จะไม่ให้ชนรถที่จอดอยู่ด้านซ้ายด้านขวานะเสาที่ครู วางไว้เนี่ยก็จะค่อนข้างแคบเลย นะครับอ่าท้ายพ้นยังครับ อ่าพอได้อยู่อ่าเข้าเกียร์ถอยหลัง อ่าโอเคนะครับมองไปต้นที่อยู่ไกลสุดเลยนะมองไปต้นที่อยู่ไกลสุดเลยนะครับทางซ้ายทางขวาโอเคถอยหลังครับ อ่าละมองซ้ายทีขวาทีซ้ายทีมองซ้ายว่าไอ้ทางซ้ายห่างคืบนึงทางขวาคืบนึงเท่ากันไหมถ้าทางซ้ายเห็นว่าห่างศอกทางขวาศอกเท่ากันไหมนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมครูถึงบอกว่าให้มองซ้ายมองขวาสลับกันเพื่อเราจะได้เช็คว่าซ้ายกับขวาเนี่ยช่องว่างเนี่ยเท่ากันไหมถ้าเริ่มเอียงไปด้านไหน นะครับเราจะได้ แก้สถานการณ์ได้แต่เนิ่นๆก็จะได้ทันท่วงทีนะ โอเคครับอ่าละ อ่าอยู่โอเคเข้าเกียร์ N เอ๊ะดึงเบรกมือนะโอเคเดี๋ยวครูจะลงไป ออกไปนอกรถนะครับเพื่อที่จะให้น้องโฟมทำคนเดียวนะแต่ก่อนที่จะ ทำครูจะต้องล็อกคันเร่งเอาไว้ เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าครูอยู่ในรถใช่ไหมครูยังมีเบรกตัวนี้ นี่เบรกตัวนี้นะช่วยได้นะครับเพราะมีอะไรนี่เห็นไหมครูก็จะเบรกช่วยได้แต่ถ้าครูออกไปอยู่นอกรถแล้วไม่มีใครช่วยเบรกแล้วนะครับเพราะนั้นครูจึงจำเป็นต้อง ล็อกคันเร่งนะเพื่อที่จะไม่ให้สมมติบางคนเผลอตกใจไปเหยียบอะไร คันเร่งถ้าไม่ล็อกคันเร่งเนี่ยรถจะพุ่งใช่ไหมอ่าเดี๋ยวครูจะไปขอไปล็อกคันเร่งก่อนนะอ่ารอครูแป๊บนึง อ่า นะครับอันนี้คือคันเร่งใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเหยียบไปปุ๊บ นะอันนี้คือไม่ได้ล็อกนะ อ่าเดี๋ยวครูจะล็อกนะครับเนี่ยครูจะมีน็อต นะครับตรงนี้นะที่ทำขึ้นมาเป็นพิเศษเลย นะครับกันไว้กันไว้ก็คืออะไรถ้าเผลอตกใจไปเหยียบคันเร่งรถจะได้ไม่พุ่งนะครับแต่ท่านี้จริงๆแล้วนะ รถจะไปหรือรถจะหยุดก็อยู่ที่ การเหยียบเบรกปล่อยเบรกอย่างเดียวโอเคอ่ะน้องโฟมลองกดแป้นคันเร่งดู แรงๆเลย กดลงไหม
ไม่ลง
อ่าเดี๋ยวคุณ save ไปแล้วนะโอเคนะครับอ่ะ เดี๋ยวครูจะให้ เอากระจกข้างซ้ายเดี๋ยวครูทำนะเอากระจกข้างซ้ายลงนิดนึงนะครับมีอะไรเดี๋ยวครูได้ช่วยบอกช่วยดูให้นะโอเค อ่าอันนี้อันนี้ โอเคเอาลงให้หมดเลยดีกว่าเนาะเอาลงให้หมดเลยกันแล้วกันเนาะ ถ้าเอาลงหมดแล้วนะครับครูขอเอาลงหมดเลยนะถ้าเอาลงหมดแล้วเดี๋ยวแอร์ช่วยรบกวนปิดให้ครูทีนะครับตรงกลางเนี่ยหมุนมาทางซ้ายเบอร์ศูนย์เลย โอเค อ่ะโอเคนะครับอ่ะ เราจะขับเดินหน้าถอยหลังกันอีกนะขออีกสัก สามรอบดูสิ ครับเพื่ออะไรทำไมครูต้องออกมาอยู่นอกรถเพื่อที่จะฝึกให้น้องโฟมนั่งขับ คนเดียวนะครับโอเคพร้อมแล้วนะปล่อยเบรกนะครับก็ เวลาเดินหน้านี่มองข้างหน้านะครับปล่อยเบรกช้าๆเนี่ยมองมองมุมตรงนี้ถ้าเราอยู่ในรถใช่ไหมเรามองมุมตรงนี้นะมองเป็นเส้นตรงนะครับมองไปข้างหน้านะครับอย่าให้แนวหน้ารถตรงนี้นะครับอาจจะมองยากนิดนึงนะอย่าให้แนวหน้ารถทางด้านขวาชิดไปที่เสาต้นขวา ทางด้านซ้ายก็เหมือนกัน นะครับทางด้านซ้ายก็เหมือนกัน อย่าให้แนวรถนะครับทางด้าน หน้ารถที่อยู่ทางด้านซ้ายเนี่ยอันนี้ชิดไปนิดหนึ่งเกือบชนเกือบชนเกือบชนไปนะเมื่อกี้นี้ <laughs> อ่าไม่เป็นไรหยุดนะครับถ้าหนูอยู่ในรถใช่ไหมหนูก็ต้องมองมุมด้านนี้ถูกไหม
ค่ะ
อ่าถ้าอยู่ด้านนอกก็คือมุมนี้นะมองให้เป็นเส้นตรงเนี่ยมองนะอาจจะมองยากนิดนึง นะครับนึกภาพว่าเป็นเส้นตรงนะเนี่ยมองตรงเนี้ยนะครับถ้าถามว่าล้ออยู่ตรงไหนนะล้อเนี่ยก็จะอยู่ ตรงนี้นะครับโดยประมาณนะครับก็จะอยู่ ด้านล่างสุดของคานตรงนี้นะกับ ปลายสุดของกระโปรงหน้ารถนะครับก็ล้อก็จะอยู่ประมาณกลางนะครับถ้าเรามองตรงนี้ได้ นะครับมองแนวตรงนี้ได้เราก็จะมองข้างรถได้เราก็จะมองแนวล้อได้ว่าแนวล้ออยู่ตรงนี้ ถ้าเอียงไปทางซ้ายมากก็อาจจะชน เสาต้นซ้ายหรืออาจจะชนฟุตบาทได้นะครับโอเคลองถอยหลังดูใหม่ครับน้องโฟม อ่าโอเคนะครับถอยหลังมองกระจกนะ อ่าเอียงด้านไหนมองด้านนั้นนะครับสูตรในการทำท่านี้นะครับเอียงด้านไหนมองด้านนั้นนะครับหักหน้าตรงข้าม ที่เอียงนิดนึงแล้วก็หักแค่นิดเดียวอ่ารถตรงแล้วก็คืนกลับ อ่าคืนกลับนะครับมองนะครับมองไปยาวๆมองไปไกลๆเลย มองซ้ายทีขวาทีมองซ้ายทีขวาที นะครับมองเสาต้นสุดท้ายมองซ้ายทีขวาที อ่าครับสมมุติว่าเราขับเข้ามาในซอยแล้วซอยตันนะก็ต้องถอยนะครับถอยยังไงไม่ให้ไปชน แนวรถนะครับที่อยู่ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับโอเคพอ อ่ะลองดูใหม่ อ่ะมองไปข้างหน้าเลยนะครับมองไปยาวๆข้างหน้าเลย อ่าถอยหลังครับ เนี่ย เข้าเกียร์ อาร์ ถอยหลังนะเนี่ยถ้าเพื่อนๆเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับไฟท้ายสีขาวก็จะติดแบบนี้ นะครับถ้าเพื่อนๆจอดรถอยู่หรือขับรถอยู่นะครับแล้วรถข้างหน้า เราเห็นไฟท้ายรถสีขาวติดนั่นแสดงว่าเขาเข้าเกียร์ถอยหลังนะเพื่อนๆก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับเผื่อเขาถอยหลังมาใกล้รถเรานะครับ ก็จะได้ระวังได้แต่เนิ่นๆนะครับ ขออีกรอบหนึ่งครับขออีกรอบหนึ่ง โอเคนะครับเดินหน้าเน้นมองข้างหน้าเป็นหลักมองซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาที รถเอียงด้านไหนมองด้านนั้นหักด้านตรงข้ามตอนนี้รถเอียงขวาไปหน่อยนึงนะครับ อ่านะครับก็ไม่ชนนะครับแต่เอียงขวาไปนิดนึง โอเคพอแล้วถอยหลังเลยครับน้องโฟมถอยหลังเลย ครับถอยหลังก็เน้นมองกระจกนะครับเป็นการฝึกมองกระจกข้างไปด้วยในตัวนะครับมองกระจกข้างนะครับเพราะว่าถ้ามองกระจกข้าง นะครับเก่งๆมองออกนะครับเราจะเปลี่ยนเลนนะครับก็จะง่ายด้วยนะครับ อ่า โอเคนะครับก็ เดี๋ยวครูป๊อกขอจบคลิปนะครับในการฝึกขับรถเดินหน้าและถอยหลังตรงนะครับไว้เพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆมือใหม่เห็นคลิปนี้ ลองไปฝึกกันดูนะครับสวัสดีครับ อ่าโอเคนะครับเข้าเกียร์ว่างแล้วดึงเบรกมือแล้วนะโอเค